PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับแข้งอายุมากที่สุดในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ปล่อยคลิป ห้า แข้งดาวรุ่งที่อายุน้อยที่สุดในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ถึงคิวของ ห้า แข้งอายุมากที่สุดในฟุตบอลโลกหนนี้กันบ้าง โดยจำนวนอายุของนักเตะจะนับถึงเฉพาะวันแรกที่ฟุตบอลโลกเปิดฉากการแข่งขันขึ้น นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั่นเอง เริ่มต้นที่อันดับที่ ห้า ดานี่ อัลเวส สามสิบเก้า ปี หก เดือน สิบสี่ วัน ถือเป็นนักเตะที่เซอร์ไพรส์เอามากๆในฟุตบอลโลกหนนี้ เนื่องจากตีเต้ เฮดโค้ชทีมชาติบราซิล ตัดสินใจเรียกตัวดานี่ อัลเวส ไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปัจจุบันดานี่ อัลเวส ค้าแข้งอยู่ในลีกเม็กซิโก กับสโมสรพูมัสยูนัม สำหรับดานี่ อัลเวส ลงเล่นให้กับทัพแซมบ้าไปแล้วหนึ่งเกม ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ที่พ่ายแพ้ให้กับแคเมรูนศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อันดับที่สี่ อิจิ คาวาชิมะ สามสิบเก้า ปี แปด เดือน อิจิ คาวาชิมะ คือนายประตูทีมชาติญี่ปุ่น ที่ปัจจุบันค้าแข้งในลีกเอิงอยู่กับสตาร์บูโดยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หนนี้ เจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวในรอบแบ่งกลุ่ม เนื่องจากทัพซามูไรเลือกใช้งานชูอิจิ กอนดะ นายประตูวัย สามสิบสาม ปีเป็นมือหนึ่งให้กับทีม อันดับที่สาม เปเป้ สามสิบเก้า ปี แปด เดือน ยี่สิบสอง วัน นี่คือปราการหลังมากประสบการณ์ของทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งนี่ถือเป็นการลุยฟุตบอลโลกครั้งที่สี่ของเปเป้ ปัจจุบันตัวของเปเป้ยังคงค้าแข้งในลีกบ้านเกิดของตัวเอง โดยค้าแข้งอยู่กับ เอฟ ซี ปอร์โต ส่วนผลงานในฟุตบอลโลกปีนี้ เจ้าตัวก็ลงเล่นไปแล้ว สอง เกมในรอบแบ่งกลุ่ม พร้อมช่วยให้ทัพฝอยทอง ทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สอง อาติบา ฮัตชินสัน สามสิบเก้า ปี เก้า เดือน สิบสอง วันอาติบา ฮัตชินสัน คือกองกลางกัปตันทีมชาติแคนาดา ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเบซิกตัส ทีมในลีกตุรกีเป็นฤดูกาลที่ สิบ แล้ว ซึ่งแม้ว่าฮัตชินสันจะมีตัวเลขอายุใกล้จะ สี่สิบ ปี แต่เขายังคงเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติแคนาดา หลังลงเล่นครบทั้ง สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งก็น่าเสียดายที่ไม่สามารถช่วยให้แคนาดาทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้สำเร็จ อันดับที่หนึ่ง อัลเฟโด ทาลาเวล่า สี่สิบ ปี สอง เดือน สอง วันอัลเฟโด ทาลาเวล่า คือนายด่านตัวเก่าของทีมชาติเม็กซิโก ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี ยังคงค้าแข้งในลีกเม็กซิโก กับสโมสรฮัวเลส ส่วนฟุตบอลโลกในหนนี้ เจ้าตัวเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรอง เนื่องจากเม็กซิโก เลือกใช้งานกิโยเมโอชัวลงสนาม นั่นจึงทำให้เจ้าตัวยังไม่ได้สัมผัสเกมในฟุตบอลโลกแม้แต่นาทีเดียว และทัพจังโก้ก็ตกรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ